ครับคลิปนี้นะครับผมจะพามาดูพันเอกนะครับ ก็มีรายการนะวันที่ 17ครับรายการใหญ่นะครับที่เวทีมวยกองทัพอากาศนะครับ โดยจะรีแมตช์กับเจ้าแสนเพชรนะครับส.ราชภูมินะครับ มาดูการเตรียมตัวการฟิตซ้อมนะครับฝากแฟนคลับ FC นะไฟนี้นะครับ เต็มที่แน่นอนนะครับ ในอดีตเราก็เคยแพ้มานะครับเมื่อ เดือนก่อนนะครับ ไฟนี้ก็เต็มที่แน่นอนครับการเตรียมตัวการฟิตซ้อมนะครับ
คืนยังนอนไม่หลับเลย เริ่มมา